มือถือเป็นอะไรไม่รู้ว่าแม็กวันนี้มืดตื่นเลยอะ
พลตำรวจโทภานุรัตน์ อากุล เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันปราบปรามยาเสพติดครับ
ทางรัฐมนตรีเปล่า
คำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ สามห้าสองทับหกเจ็ด ลงวันที่ เจ็ด ตุลา หรือสปกคลส พร้อมด้วยคณะกรรมการและคณะทำงาน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางมามอบนโยบาย โดยมีเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นรองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง และกับผมเลขาธิการปปส เป็นรองประธานกรรมการคนที่สอง และมีคณะกรรมการเป็นผู้บริหารจากส่วนราชการต่างๆคลสเป็นประจำเดือนละหนึ่งครั้ง แต่เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนงานอย่างเป็นรูปธรรมและรวดเร็วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งเป็นประธานกรรมการคลส ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือสปกคลส โดยมีกับผมเลขาธิการปปสเป็นผู้อำนวยการศูนย์ทำหน้าที่ในการติดตามการดำเนินงานผลการปฏิบัติงานผ่านการประชุมเดือนละสองครั้ง โดยได้มีการประชุมสปกคลสครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปเมื่อวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาผ่านระบบวิดีโอทางไกลทางจอภาพ และในห้องประชุมแห่งนี้มีผู้บริหารจากส่วนราชการต่างๆเข้าร่วมประชุมโดย เพื่อติดตามรับฟังสรุปผลการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติด และเป็นประธานการประชุมสั่งการโมเดลการแก้ไขปัญหายาเสพติด
จากข้อสั่งการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน มอบหมายให้สำนักงานปปส.จัดทำแดชบอร์ด อัปเดตข้อมูล เพื่อให้เป็นฐานข้อมูลกลาง ให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ได้รับทราบข้อมูลร่วมกัน
ค่ะวันนี้นะคะก็ ก่อนอื่นนะคะต้องขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะท่านรัฐมนตรียุติธรรมนะคะท่านเลขาธิการปปสนะคะท่านผู้แทนส่วนราชการนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพด้วยนะคะในจอได้ได้ยินกันนะคะผู้ว่า หลายๆจังหวัดในจอด้วยนะคะก็ขอสวัสดีทุกท่านค่ะวันนี้ก็รู้สึกใจนะคะแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาดูการทำงานของทางปปสนะคะแล้วก็หวังว่าทุกๆหน่วยนะคะจะสามารถทำงานด้วยกันแบบบูรณาการได้นะคะเพราะว่าปัญหายาเสพติดอย่างที่ทราบนะคะเป็นเป็นปัญหาที่รัฐบาลยกให้เป็นวาระแห่งชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ทุกๆหน่วยร่วมกันแก้ไขไม่สามารถใช้เพียงหน่วยใดหน่วยหนึ่งได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องร่วมมือกันอย่างแท้จริงค่ะแล้วก็ อย่างวันที่แถลงนโยบายนะคะแล้วก็ได้ได้พูดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็อยู่ภายใต้การดูแลของท่านรองนายกภูมิธรรมนะคะแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะท่านรัฐมนตรีที่จะดูแลเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้วก็เป็นหน้างานเป็นรูทีนอยู่ที่ที่ช่วยดูนะคะก็เพราะฉะนั้นก็เราจะโฟกัสเรื่องนี้ให้มันมีผลเกิดขึ้นให้เร็วที่สุดค่ะแล้วก็ที่ผ่านมานะคะเราก็ได้ขยายผลจากการที่เคยทำ เก้าสิบวันมาแล้วของจังหวัดน่านแล้วก็ร้อยเอ็ดนะคะที่ ขจัดยาเสพติดให้ได้ภายในเก้าสิบวันซึ่งตอนนี้เนี่ยพื้นที่เป้าหมายเราก็มียี่สิบห้าจังหวัดอยู่ใช่ไหมคะในตอนนี้แล้วก็จะขยายผลให้ไปของทั่วประเทศโดยเร็วค่ะปัญหานี้ค่ะมันต้องมีวิธีการแก้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะทุกๆทุกๆจุดมีความสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องโฟกัสทุกจุดไม่สามารถเน้นเพียงจุดใดจุดหนึ่งได้นะคะแล้วก็การที่ เครื่องปฏิบัติการต่างๆที่เราทำอยู่นะคะต้องมีทั้งแนวทางมีตัวชี้วัดนะคะตั้งแต่เริ่มคือว่ายาเสพติดเริ่มมาจากที่ไหน ส่งมาจากไหนนะคะในประเทศหรือไม่นะคะในจังหวัดนั้นหรือไม่อันนี้จริงๆแล้วทุกพื้นที่ที่เจอเนี่ยต้องต้องค่อนข้างที่จะทราบของแหล่งที่มาด้วยนะคะแล้วก็อยากจะให้ปฏิบัติการเรื่องนี้อย่างจริงจัง ตัวผู้ว่าเองนะคะในของจังหวัดเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นอย่างเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะที่ผ่านมานะคะไม่ว่าในจังหวัดไหนก็ตามพอผู้ว่าเนี่ยลง ในการดูแลแล้วก็ประสานงานกับทุกหน่วยอย่างจริงจังเนี่ยจังหวัดนั้นก็จะสามารถ recover ได้เร็วนะคะคือผู้ว่าก็คือจะมีความสำคัญอย่างมากเพราะฉะนั้นเรื่องยาเสพติดเช่นกันนะคะก็ขอให้ ผู้ว่าทุกจังหวัดเนี่ยทำเป็น ซี อี โอ เลยของเรื่องนี้นะคะเพื่อจะจัดการเรื่องนี้ให้เด็ดขาดนะคะเพราะว่าอย่างที่เห็นวันนั้นที่มีโอกาสได้ไปลงพื้นที่เนี่ยเห็นน้องๆนะคะแล้วก็อีกหลายๆท่านที่ ผ่านโครงการเก้าสิบวันมาแล้วเนี่ยแล้วเขาฟื้นจากยาเสพติดได้จริงเนี่ยเขามีความภูมิใจในตัวเองนะคะแต่ว่าหลายๆท่านเนี่ยบางที หายจากยาเสพติดแล้ว แต่ว่าสิ่งรอบข้างที่อยู่รอบตัว ก็ยังเป็นจุดที่ชักจูงให้กลับเข้าไปในยาเสพติดอีกครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้คนที่ติดยาหายติดยา และก็ทำให้สังคมปลอดยาด้วยนะคะ เพื่อจะได้จะได้ไม่ต้องวนมาเป็นลูปเดิม ติดแล้วรักษาแล้วกลับมาติดใหม่ ซึ่งตรงนี้นะคะรัฐบาลก็โฟกัสอย่างมากในเรื่องของการสร้างอาชีพ เพราะจริงๆแล้วอยากจะให้ คนที่ใช้ยาเสพติดเนี่ยบางทีมีปัญหาชีวิตจริงๆ ตัวดิฉันเองไปพบแล้วก็เคยพูดกับ คนที่นั่นนะคะว่าคนที่ใช้ยาเสพติด อย่าไปคิดว่าเขาเป็นคนไม่ดี เขาทำพลาดไปนะคะ เราไม่ทราบหรอกว่า คนเราณเวลาเจอปัญหานั้นๆจะรู้สึกอย่างไรหรือแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ แต่ว่าเราเองข้าราชการทั้งหมดก็มีหน้าที่ช่วยกัน support ค่ะ support ให้เขาออกมาจากวงจรนั้นให้ได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการค่ะ ต่อจากนี้นะคะที่สำคัญนะคะก็ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะทั้งสิบจังหวัดนะคะก็คือเชียงใหม่นะคะสกลนคร ประจวบคีรีขันธ์ นราธิวาส อุทัยธานี ปทุมธานี นครพนม ระยอง นครศรีธรรมราช และตรังนะคะ ภายใต้โครงการการแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อทำให้ประชาชนมีความสุขนะคะ ที่มีท่านพลตำรวจเอกไกรบุญทวดทรงนะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ เป็นผู้กำกับดูแล อันนี้ก็จะแก้แก้ปัญหาตามโมเดลที่เราถอดแบบมาจากอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะคะ แล้วก็อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ที่ เกิดผลโดยเร็วมาก อันนี้ก็ขอให้เป็นตัวอย่างที่ดีของของการที่จะทำให้ เก้าสิบ วันยาเสพติดหมดไปในแต่ละพื้นที่นะคะ อันนี้ก็ขอทุกคนทำงานด้วยกันอย่างอย่างบูรณาการค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญได้เลยค่ะต่อเลย
อันนี้ก็จะขอนำเรียนท่านนายกเกี่ยวกับแพลตฟอร์มการดำเนินการตอบเรื่องร้องเรียนยาเสพติดนะคะ ซึ่งสำนักงานปปสเรามีสายด่วน หนึ่งสามแปดหก นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามีการบูรณาการกับสายด่วน หนึ่ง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  ของสำนักนายกนะคะ ก็มีมาร้องด้วยตัวเองแล้วก็จดหมายด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อร้องเรียนเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะเข้าระบบประมวลผลของสำนักงานปปสนะคะ เราก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น ซึ่งประชาชนที่ร้องเรียนมาค่ะ สามารถตรวจสอบติดตามความคืบหน้าได้ โดยโทรมาสอบถามที่สายด่วน หนึ่งสามแปดหก หรือว่าเช็คผ่านเว็บไซต์สำนักงานปปส ปฏิบัติการสำนักงานปปสแห่งนี้จะมีการประมวลผลการปฏิบัติงาน การดำเนินการต่อเรื่องร้องเรียนรายงานผู้บริหารเป็นประจำทุกวันนะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ค่ะ ก็ข้อมูลเราจะมีสองส่วนนะคะ
ขณะที่ประชุมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเจ็ดเจ็ดจังหวัดผมจะมีปปสไปนั่งกับท่านผู้ว่าด้วย แล้วก็ข้อมูลต่างๆต้องเดียวต้องต้องเป็น เราไม่ได้เราไม่ได้ฟังจังหวัดอย่างเดียวเราฟังของคนของเราด้วยแล้วก็มีตกลงกัน
เพราะว่าจริงๆเชื่อในศักยภาพไอ้เป้าหมายที่ทำเนี่ยอิงว่าหลายๆที่อาจจะเกิน จริง
บริเวณพื้นที่ไหนบ้าง ช่วยซูมแผนที่หน่อยค่ะ ซึ่งในของเมียนมาแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ ก็จะมีอยู่ค่อนข้างเยอะ อันนี้เราจะเน้นข่าวเปิดจากสื่อมวลชนเป็นหลักค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นผลการดำเนินงานจะมีข้อมูลจากระบบกลาง อ๋อ อันนี้เป็น Google Map ที่มันเป็นภาษาท้องถิ่นค่ะ ใช่ค่ะ ข้อมูลเรื่องสายปปสเองก็มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็จะตรวจสอบจากฐานข้อมูลของสำนักงานปปสแต่ว่ายังไม่เคยพบประวัติยาเสพติดนะคะส่วนกลุ่มที่สาม ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ อันนี้เฉพาะที่เราใช้ได้ลงระบบนะคะยังมีที่โทรมากลั่นแกล้งก่อกวนอะไรอีกหลายสายเหมือนกันค่ะ